ค่ะสวัสดีค่ะนะคะสำหรับผู้ชม <coughs> รายการ MidWeek นะคะที่อยู่ทางบ้านนะคะซึ่งเวลานี้2 ทุ่มตรงทุกคนก็ข้าพเจ้าก็เชื่อว่าทุกคนมานั่งรอนะคะคำดีๆเรื่องราวดีๆนะคะเราผ่านการนมัสการที่ถวายเกียรติพระเจ้าไปแล้วช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาอีกช่วงหนึ่งที่เราจะเป็น กิจกรรมหรือเป็นสิ่งที่เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าก็คือการคำพยานนะคะซึ่ง เราเชื่อว่าคำพยานที่มาจากพี่น้องของเราทุกคนเป็นคำพยานที่สิ่งดีๆที่พระเจ้ามอบให้เขาจึงมีคำพยานที่มาบอกกล่าวกับพี่น้องของเรานะคะวันนี้ข้าพเจ้านะคะได้ เรียนเชิญนะคะผู้สมาชิกของคริสตจักรร่วมนิมิตนะคะซึ่งได้อยู่ในคริสตจักรของเรามาเป็นเวลาเกือบ2 ปีนะคะหรือเปล่าไม่นะเดี๋ยวให้เขาบอกเองนะคะซึ่งก็วันนี้ก็อยากจะให้นะคะน้องชื่ออนัญญศิรินะคะแต่ข้าพเจ้าก็จะขอเรียกชื่อว่าน้องอัญและขอเรียนเชิญน้องอัญนะคะบอกชื่อเป็นทางการกับผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก่อนอื่นก็เลยก็ขอสวัสดีอาจารย์แม่นะคะอาจารย์แม่หงนะคะแล้วก็สวัสดีพี่น้องที่รักนะคะทุกๆท่านในพระคริสต์เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะบอกชื่อตัวเองนิดนึงค่ะ
ชื่อนะคะชื่อจริงชื่ออนัญญศิริมณีรัตน์ค่ะชื่อเล่นชื่ออันนะคะ
ค่ะนะคะน้องอันของเรานะคะก็เป็นผู้เชื่อใหม่ไม่ทราบว่าเชื่อใหม่มากี่ปีแล้วคะน้องอัน
ถ้าถึงวันนี้ก็เชื่อมา1ปีกับ11เดือนค่ะ
อ๋อปีกว่าๆนะคะยังไม่ถึง2 ปีเลยนะคะแต่น้องมีคำพยานมากมายนี่ ตัวอาจารย์หงเองก็อยากจะเรียนถามนะคะน้องอันว่าน้องอันคะก่อนที่น้องอันเนี่ยจะมาเดินอยู่ในทางของพระเจ้าอะ สิ่งที่ผ่านมาน้องอันเป็นอย่างไรบ้างคะ
ที่ผ่านมาก่อนมาเชื่อพระเจ้าก็ชีวิตเดิมของอันเลยก็คือเป็นเจ้าของบริษัทนะคะแล้วก็ทำธุรกิจ สินค้าของเราเนี่ยส่งที่ King Power ตอนนั้นเนี่ยคืออันน่ะอยู่ในเส้นทางเดิมก็คือว่าในเส้นทางเก่าก็คือว่า เกี่ยวกับ ความเชื่อเดิมนะคะที่บ้านเนี่ยและหรือที่บริษัทเนี่ยก็จะเป็นถ้าพูดภาษาแบบนั้นคือเป็นตำหนักค่ะอันนี้เราต้องใช้คำนี้ตรงๆนะคะเพราะว่าที่อันทำมันนั้นอ่ะ มีความเชื่อเดิมมันนั้นเพราะว่าเขาบอกกับเราว่าถ้าเกิดว่าเรากราบไหว้เคารพเขาคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยเขาจะช่วยในเรื่องต่างๆนานา จนมาเรามีเงินมากมายแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขเราก็เลยไปหาเส้นทางปฏิบัติธรรมเพื่อที่เราอยากจะพักสงบแล้วก็ มุ่งไปสู่ในสิ่งที่ เป็นนิรันดร์จริงๆอะค่ะก็คือว่าเรามีความรู้สึกว่าอาจารย์แม่หงคะน้องอันมีความรู้สึกนี้คือเรารู้สึกไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดค่ะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเอ๊ะตรงไหนล่ะที่เราจะแสวงหาได้ณ
ค่ะ
ตอนนั้นนะคะ
ตอนนั้นค่ะ
ทางเดิมนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็นะคะทางเดิมของน้องอันก็คือ เขาก็แสวงหานะคะในแสวงหาในสิ่งที่ เขาก็อยากจะ ยืนอยู่บนเส้นทางของความมั่งคั่งและมั่นคงถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
รวยแล้วยังไม่มีความสุขอะนะคะเพราะมันขาดความมั่นคงนะคะก็แสวงหานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะคะน้องอันแล้วมีใครล่ะคะที่เป็นแนะนำทางแห่งความรอดให้น้องอันได้
ก่อนที่จะพบกับความรอดนะคะก็คือว่าหลังจากนั้น ประมาณ3ปีก็เกิดวิกฤตในครอบครัวของเราเกิดขึ้นนะคะ
อืม
ก็เกิดการแยกทางกับ ผู้ที่ร่วมชีวิตกับเราคนเดิมนะคะเราแยกทางกันหลังจากแยกทางเนี่ยอันก็ยังออกมาแล้วก็ยังมาถ้า พูดตามภาษาของอันเลยคือก็ยังกราบไหว้รูปเคารพอยู่เหมือนเดิมนะคะจนสุดท้ายเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่มี ต้องพูดตรงๆอ่ะเราไม่มีตังค์แล้วอ่ะไม่มีเงินแล้วที่จะซื้อของบูชารูปเคารพของเราทั้งๆที่ซื้อแล้วเราก็ไม่ได้รับประทานนะคะเราก็ไม่ได้กินนะคะแต่ว่าเราทำมาเท่าไหร่เนี่ยคือให้เขาแต่ให้เขาเสร็จแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมเขาไม่เคยตอบอะไรเราเลยเขาไม่ได้พูดอะไรกับเราเลยเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ใช่คงไม่ใช่ทางนั้นแล้วแล้วก็มีน้องที่อยู่กับอันก็คือน้องเบนนะคะที่อยู่กับอันเนี่ยมีเสียงจากน้องเบนมาบอกว่าเออเนี่ยให้อันอะ
อืม
พอแล้วอย่าไม่ให้ไหว้แล้วไม่ให้ทำไม่ให้ต้องไม่ต้องซื้ออะไรแล้วเพราะว่าตัวเองยังไม่มีกินเลยทำไมต้องไปซื้อของให้สำหรับของพวกนั้นที่เขาไม่ตอบอะไรเราเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วหลังจากวันนั้นมาเนี่ยก็ประสบสภาวะอีกระลอกหนึ่งคือโควิดที่เข้ามานะคะก็ทำให้เราเนี่ยต้องบอกว่าเราหมดทุกอย่างเลยจริงๆนะคะพอเราหมดทุกอย่างเนี่ยก็นึกหวนถึงว่ามีครั้งหนึ่งตอนที่เรามั่งมีอะค่ะคุณเต๋อตอนนั้นเราทำธุรกิจแล้วเราเจอกันคุณเต๋อเป็นคนพูดเกี่ยวกับเรื่องว่า ตอนนั้นเขายังเรียกชื่อเดิมคือคุณน้องคุณน้องเนี่ยก็คือ การพูดจาหรืออะไรเนี่ยค่ะก็มีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่มันตรงกับทางของเขาลองคุณน้องลองมาเชื่อพระเจ้าดูไหมแต่ตอนนั้นอ่ะอันน่ะบอกกับคุณเต๋อบอกว่าอุ้ยไม่ได้หรอกเพราะว่าเราก็มีของของเราอยู่แล้วที่ตอนนั้นเป็นความคิดของเราเองว่าของอันนั้นอ่ะมันเป็นของที่ดีอะค่ะมันเป็นของที่ เรากราบไหว้แล้วเรามั่นใจนะคะ ก็ห่างหายไปส่วนคนที่สองเนี่ยก็คือเป็นภรรยาคุณเต๋อภรรยาของคุณเต๋อก็คือคุณเจี๊ยบ
อืม
พูดเรื่องของพระคัมภีร์โอ้ยอันยิ่งแบบเหมือนงงอะค่ะแต่ว่าพอเขาเล่าเรื่องพระคัมภีร์เราก็รู้สึกว่าหูตื่นเต้นอะน่าค้นหาแต่ใจเรายังยึดติดอยู่ทางเดิมอยู่
อ่าค่ะ
นะคะจนอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าวันที่แบบหมดสิ้นทุกอย่างพระเจ้าก็มีเวลาของพระเจ้านะคะส่งอาจารย์แม่หงค่ะโทรมาหาอันว่าน้องอันตอนนี้น้องอันทำอะไรอยู่ วันนั้นเราแบบรู้สึกว่าอึ้งมากเลยอะ คือใจลึกๆอะเราไม่กล้าบอกว่าเรากำลังเผชิญกับอะไร แล้วเรากำลังอยากจะตามหาสิ่งหนึ่ง พอแม่หงพูดอาจารย์แม่พูดมาปุ๊บอาจารย์แม่บอกว่าอย่างนี้ไหมน้องอันวันนี้เป็นวันดีเนาะเรามารับเชื่อกัน น้องอันก็ตอบทันทีเลยค่ะรับค่ะรับง่ายๆเลยรับเชื่อง่ายๆเลยค่ะ
เอเมน นะคะ ค่ะก็นะคะโอ้โหผจญเรื่องเยอะมากเลยนะคะสำหรับน้องอันนะคะเจอกับเรื่องราวมากมายมหาศาลแต่สิ่งหนึ่งที่ ทำให้เธอหยุดความคิดทางเดิมได้ก็คือการประกาศข่าวประเสริฐของตัวข้าพเจ้าเองนะคะเพราะว่าน้องอันนี่เรารู้จักแต่ก่อนนั้นรู้จักในฐานะเป็น ผู้อำนวยการของบริษัทนะคะเราไปเอาสินค้าจากเขาขอบคุณพระเจ้า
แล้ววันนั้นน่ะอันถามแม่อาจารย์แม่หงอาจารย์แม่หงจำได้ไหมอันถามแม่หงนะว่า แม่หงคะแล้วอันน่ะจะต้องเตรียมแบบว่าขันหรืออะไร
ใช่
ไหว้หรือเปล่าเพราะว่าอันไม่รู้ว่าเอ้ยต้องทำยังไงมาทางพระเจ้าต้องทำไงแม่หงตอบว่าจำได้ไหมคะแม่หงตอบว่าอะไร
ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยไม่ต้องอะไรทั้งเอาแต่หัวใจนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันเนี้ยแบบถูกใจมากเลยว่าแม่ตังก็ไม่ต้องเสียเหรอคะไม่ต้องอะไรเลยเหรอคะชื่อต้องเปลี่ยนไหมคะไม่ต้องทำอะไรเลยอู้รู้สึกแบบว่าเหมือนเราแบบเจอทางสว่างของชีวิตเราอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ สว่างแล้วนะคะ แล้วถามต่อแล้วเมื่อหลังจากที่เชื่อแล้วน่ะน้องอันเดินในทางของพระเจ้ามาเมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะคะปีกับ
1 ปีกับ 11 เดือนค่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่ 11
9 เดือน 11 เดือน น้องอันได้อะไรบ้างคะ
สิ่งที่ได้เลยแบบโหอันนี้จากใจจริงเลยนะคะ ในเส้นทางเดิมเราอะเรารู้สึกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราอะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจเราอะมันแตกสลาย แล้วมันไม่มีสิ่งใดที่สามารถที่จะ กอบกู้ วิกฤตและก็สถานการณ์ในชีวิตเราได้เลย เราไม่รู้ว่าวันนั้นเราจะพึ่งพาอะไรแต่พอแม่มาพูดแล้วเราอยู่ดีๆในใจเราอะเหมือนมีความหวังแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์แม่นะคะที่อาจารย์แม่พาเข้าห้องชุมชนพระพรเพราะว่าครั้งแรกนะอันก็ยังคิดว่าเอ้ยตัวเองอ่ะตื่นไม่ไหวหรอก 7 โมงเราไม่เคยตื่นเช้าเพราะเราทำธุรกิจทำงานเนี่ยเราตื่นสายตลอดเลยแต่พอเราเริ่มได้เข้ามาในการสามัคคีธรรมกับพี่น้องอ่ะเรารู้เลยว่าโอ้ยพระเจ้าอ่ะบอกเราทุกวันเลยว่าวันนี้เรื่องอะไรเรื่องอะไรอันเลยมั่นใจว่าเอ้ยเส้นทางเดิมเราเนี่ยที่เราเคยให้คนนู้นคนนี้มาดูดวงเนี่ยวันนี้เราไม่ต้องดูดวงเลยค่ะเราเป็นคริสเตียนที่ไม่ต้องดูดวงเลยเพราะพระเจ้าอ่ะ
เอเมน
เหมือนพระเจ้าอ่ะตอบทุกๆวันเลยค่ะประดุจนี่พระเจ้าแบบดูให้เราทุกวันเลยนะคะว่าเป็นไงแล้วเราก็เติบโตขึ้นค่ะ
อาเมน ค่ะ ค่ะ เติบโตขึ้นนะคะแสดงว่าน้องอันได้สิ่งดีๆกับพระเจ้าตลอดทุกวันทุกวันนะคะเพราะว่าเราบอกเลยว่าถ้าใครที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยนะคะตื่นขึ้นมาเนี่ยตั้งแท่นบูชาใช่ไหมคะแล้วก็จัดระเบียบชีวิตตัวเองฟังเสียงพระเจ้า
ใช่ค่ะ
ก็จะได้อย่างน้องอั๋นถูกต้องไหมคะนะคะนั่นคือสิ่งดีๆที่น้องอั๋นได้แล้วน้องอั๋นคะช่วงเวลานี้อยากจะเป็นช่วงเวลาที่อยากจะให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยที่ยังลังเลที่ยังสงสัยที่ยังไม่มั่นใจอ่ะกับการเส้นทางขององค์พระเยซูคริสต์เนี่ยน้องอั๋นมีอะไรอยากฝากพี่น้องทางบ้านคะ
ค่ะ สำหรับอันเองเนี่ยค่ะก็อยากจะฝากกับพี่น้องทางบ้านว่าสำหรับตัวอันอะ วันนี้อันพบเส้นทางที่ทำให้หัวใจเราอะได้รับสันติสุข หัวใจที่เคยแตกสลายเนี่ยพระเจ้าค่ะพระเจ้าเป็นผู้ที่ช่วยเยียวยาหัวใจเราเดิมเนี่ยอันชอบร้องเพลงในทางโลกนะคะแต่พอเรามารู้จักพระเจ้าเนี่ยพระเจ้ามีบทเพลงนมัสการบทเพลงนมัสการเนี่ยเป็นบทเพลงที่เยียวยาจิตใจได้อันนี้ต้องบอกว่าท้าทายเลยค่ะว่าบทเพลงนมัสการเยียวยาจิตใจเราจริงๆทำให้จิตใจเราอ่ะฟื้นฟูมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เราอ่ะได้รับการเติมเต็มทุกวันค่ะ
นะคะ สิ่งที่น้องอันบอกว่าเพลงนมัสการจะเป็นเพลงที่เยียวยารักษาทางบ้านอาจจะสงสัยแล้วร้องยังไงล่ะเพลงนมัสการนะคะ เราเพลงนมัสการเนี่ยคะเป็นเพลงที่มีอยู่หลายแห่งนะคะแต่ถ้าอยากรู้อยากนั่นเข้ามาที่นะคะคริสตจักรของเรานะคะแล้วก็เปิดนะคะเนี่ยค่ะอย่าง
คริสตจักรของเราค่ะ
Midweek เนี่ยเห็นไหมคะในรายการของเราตั้งแต่ 2 ทุ่มตื่นช่วงแรกเลยเราก็ทำไมคะนมัสการ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วถ้าการนมัสการก็จะเป็นการเยียวยารักษาได้แทบทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของความทุกข์ปัญหานะคะเรื่องของการรักษาโรคด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราต้องขอบคุณนะคะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะที่ติดตามเรื่องราวของน้องอันนะคะแล้วเราเชื่อว่าวันนี้เนี่ยนะคะคำพยานของน้องอันเนี่ยนะคะน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้หลายๆคนนะคะอยากที่จะเดินเข้ามานะคะแล้วมาสัมผัสความรักของพระเจ้านะคะในช่วงเวลานี้ก็นะคะเราขอบคุณสำหรับพี่น้องนะคะถ้าท่านใดสนใจ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอจะจากกันไปนะคะอันขอมีพระคำนะคะที่หนุนใจพี่น้องนะคะเป็นพระคำที่เราเนี่ย
โอเค เอามีพระคำหนุนใจค่ะ
อธิษฐานกับพระเจ้าตลอดเวลานะคะพี่น้องคะถ้าพี่น้องฟังแล้วเกิดถ้าเกิดว่าจำไม่ได้ถ้าจำไม่หมดจดนะคะพี่น้องจดจะดีกว่าจำค่ะในพระธรรมโรมนะคะบทที่12ค่ะข้อ12นะคะได้บันทึกไว้ว่า จงชื่นชมยินดีในความหวัง
เอเมน
จงอดทนต่อความยากลำบาก
เอเมน
จงขมักเขม้นอธิษฐานค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับวันนี้นะคะที่นำให้เราได้มา พูดในเรื่องราวของพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ค่ะจงชื่นชมในความหวังถูกไหมคะแล้วอะไรนะคะต่ออีกนิดนึง
ใช่ค่ะ จงอดทนต่อความยากลำบากค่ะ
จงอดทนต่อความยากลำบาก
แล้วก็จงขมักเขม้นอธิษฐานนะคะพี่น้อง
จงขมักเขม้นอธิษฐานนะคะขอบคุณค่ะสำหรับ
ค่ะ
พระคำหนุนใจโหสุดยอดมากเลยหนุนใจทั้งตัวข้าพเจ้าด้วยนะคะแล้วก็หนุนใจพี่น้องทั้งนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เราทั้งสองคนนะคะก็นะคะ จะต้องขอลาทุกท่านไปก่อน แต่ว่าเราจะมีอย่าเพิ่งปิดนะคะ เราจะมีถ้อยคำนะคะพระคำดีๆผ่านผู้รับใช้ของเราในช่วงต่อไปนะคะ เราทั้งสองคนวันนี้ก็สวัสดีกับพี่น้องทางบ้านนะคะค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ